สวัสดีค่ะ มาพบกับ Kru Elly ในวันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะ พรุ่งนี้เสาร์เรือนอาทิตย์หยุดสองวัน เจอกันอีกทีหนึ่งวันจันทร์เลยนะคะ วันนี้ Kru Elly จะเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องทุ่นแรงที่มีชื่อว่าลิฟต์นั่นเองนะคะ เด็กๆเคยเห็นลิฟต์ไหมคะ ลิฟต์จะอยู่ไหนนะ ลิฟต์จะอยู่ตึกสูงๆใช่ไหมคะ ลิฟต์มีประโยชน์ยังไง ลิฟต์นะคะ เอาไว้ขนของหนักๆนะคะ แล้วก็คนนี่แหละค่ะสามารถเข้าไปในลิฟต์เมื่อไปตึกสูงๆ ไม่ต้องเดินขึ้นบันไดหลายๆชั้น ขึ้นลิฟต์สะดวกสบายประหยัดพลังงานและก็ประหยัดเวลาค่ะ คนถึงชอบขึ้นลิฟต์กันนะคะ ลิฟต์มีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ ภายนอกก็จะมีปุ่มกดขึ้นและก็ลงใช่ไหมคะ ถ้าเราจะขึ้นแล้วกดปุ่มขึ้นปุ๊บ รอสักพักหนึ่งลิฟต์ก็จะเปิดออกมาแล้วเราเข้าไปข้างในก็กดชั้นที่เราจะไปนะคะ แล้วก็กดประตูปิดนะคะ แล้วก็รอให้ลิฟต์ขึ้นเคลื่อนตัวไปนะคะ ถึงที่หมายแล้วก็จอดแล้วก็ออกมาจากลิฟต์ได้เลยนะคะ แต่ว่าเด็กๆคะเด็กๆไม่ควรขึ้นลิฟต์เองนะคะ ต้องขึ้นกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรขึ้นมานะคะคำเตือนต่างๆในลิฟต์นะคะ สามารถให้คุณพ่อคุณแม่อ่านได้ กดออดนะคะ แล้วก็สนทนาตอบโต้กับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ข้างนอกให้ช่วยเหลือ อย่าพยายามงัดแงะออกมาเองนะคะ เดี๋ยวจะเกิดอันตรายได้ และก็เมื่อเวลาเกิดเหตุเพลิงไหม้นะคะ หรือไฟฟ้าดับไม่ควรใช้ลิฟต์โดยเด็ดขาดนะคะ ควรใช้บันไดเหมือนเดิมค่ะ โอเคค่ะ ต่อมามาทบทวนเหมือนเดิม ทบทวนสระเอียนะคะ งัวเงีย มะเมีย สองเปีย ผักเบี้ย ตัวเตี้ย อาเฮีย หาเตีย ขาเสีย เรียไร นะคะ คอลลี่ขอฝาก แบบฝึกหัดอ่านบทที่สิบสองด้วยนะคะ เรื่องชามก้ามปูค่ะ และก็อ่านคำที่ผสมสระอาที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดนะคะ สองหน้านี้นะคะ บทที่สิบสอง หน้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดค่ะ มาดูร่องรอยการเรียนรู้นะคะ หน้าที่ สามสิบสอง มาดูกล่องที่อยู่ในลิฟต์นะคะ ตัวอย่างเขาให้มาแล้ว ให้เด็กๆนับกล่องบล็อกในนี้นะคะ เด็กๆดูดีๆนะ ว่ามันมีซ้อนอยู่ด้านใต้ด้วย อย่างเช่นอันแรกมีกี่กล่องคะ นับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ มีข้างล่างอีกกล่องหนึ่ง เพราะว่ากล่องข้างบนมันถึงตั้งได้ เพราะมีกล่องข้างล่างนั่นเอง ห้า เด็กๆก็ไปนับหาว่ากล่องห้ากล่องที่ตรงเหมือนกันในลิฟต์คืออันไหนนะคะ Kru Elly นับได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ยกอไก่นั่นเองนะคะ กากบาททับกอไก่เลย ลองฝึกนับฝึกสังเกตดูนะคะ ต่อไปค่ะ นี่เลย ใบงานนะคะ คนที่อยู่ในลิฟต์นะคะ และก็นอกลิฟต์นะคะ อ่านโจทย์นะคะ พร้อมกับคุณพ่อคุณแม่ เสร็จแล้วนะคะนำนะคะ มาเขียนประโยคสัญลักษณ์แนวนอนและก็แนวตั้ง แนวนอนนะคะ ในลิฟต์ A มีคนอยู่ในลิฟต์จำนวน สี่ คน เขียนเลข สี่ เลยนะคะ และรอขึ้นอีก สอง คน เขียนเลข สอง เลย รวมมีทั้งหมดกี่คน รวมก็คือบวกนั่นเองนะคะ ให้เด็กเขียนนะคะ สี่บวกสอง เท่ากับ หก แนวตั้งก็ สี่บวกสอง เท่ากับ หก นำคำตอบมาเขียนตรงนี้ด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยใบงานแผ่นนี้ อีกใบหนึ่งนะคะ ระบายสีรูปภาพ คนและลิฟต์ให้สวยงามค่ะ สำหรับห้อง B Kru Elly ขอฝากนะคะ ทักษะการเรียนรู้นะคะ คณิตศาสตร์นะคะ ทักษะคณิตศาสตร์หน้า สามสิบหก โจทย์ปัญหา นะคะ อ่านโจทย์ตามคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ลงมือทำนะคะ บวกเลขลบเลขนะคะ จนถึงหน้า สามสิบเก้า นะคะ สามสิบหกถึงสามสิบเก้า สำหรับห้อง เค ทรี บี ค่ะ สำหรับเครื่องทุ่นแรงอาทิตย์นี้ขอจบเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ค่ะวันจันทร์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ